แม่ครับเรานั่งเครื่องบินมาตั้งไกลมาลงที่นี่แม่จะไปไหนล่ะครับเนี่ยก็นี่ไงแม่จะมาแอบดูห้องพักพี่ปังคุงนะสิว่ามีสาวซ่อนอยู่ไหมเอ๊ะหลังไหนนะอยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยตายแล้วแกเหรอแม่ครับนั่นไงมัวแต่ดูทางหูยแย่แล้วชนรถเข้าแล้วเหรอเนี่ยมีซวยกว่านั้นอีกครับแม่รถตำรวจอยู่ด้านหน้าอือหือซวยแล้วฉันตำรวจเห็นเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NNB CLUB ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็พาน้องๆมาอยู่ในซีรีส์วุ่นนักรักซะเลยตอนพิเศษนั่นเองนะคะพี่ซูซี่ของเราเนี่ยนี่ดันมาโดนจับซะได้นี่ไปขับรถชนเพื่อนๆนั่นเองอ่ะเฮ้ยแย่จังเลยอ่ะจะมาแอบดูปังคุงว่ามีสาวไหมดันซวยซะได้เอาละพี่ซูซี่ของเราเนี่ยจะหาทางหนีออกมาได้ไหมไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะน้องๆย้ำนะคะว่าวุ่นนักรักซะเลยเนี่ยเป็นตอนพิเศษนะคะไม่ใช่ตอน4ค่ะน้องๆเฮ้ยแกโรเฮ้ยเราจะทำยังไงกันดีล่ะคราวเนี่ยแม่นะสิครับขับรถไม่ดูเพื่อนเลยซวยเลยเนี่ยเฮ้ยแครถดันมาโดนจับซะด้วยเฮ้ยจะทำยังไงดีอาหารแมวก็ไม่มีซะด้วยแถวเนี่ยเฮ้ยแกอย่าบ่นนักเลยเฮ้ยปังคุงนี่เอ๊ะใครเรียกฉันเหรอเฮ้ยซูซี่เธอมาทำอะไรที่นี่เหรอเนี่ยคือฉันโดนจับนะสิ เธอทำอะไรถึงโดนจับแล้วเนี่ยยีบ้องคือฉันมาแวะทำธุระแถวนี้นะขับรถไม่ดูตาม้าตาเรือนะสิชนคนเข้าเลยอ่ะเนี่ยก็เลยโดนจับมาเลยเฮ้ยเธอเนี่ยนะซูซี่มาทำไมไม่โทรบอกฉันก่อนล่ะฉันจะได้เอารถไปรับที่สนามบินไงเห็นไหมเนี่ยขับรถซ่าๆแบบเธอเนี่ยก็เลยขับไปชนคนอื่นเขาน่ะกลายเป็นติดคุกติดตารางไปเลยอ่ะเฮ้ยเธอดูตั้งแต่เท้าเธอจะหลดหัวสิซูซี่มันกลายเป็นนักโทษไปแล้วนะเนี่ยโอ้ยปังคุงนายอย่าบ่นสินี่นายช่วยฉันออกไปจากที่นี่ก่อนได้ไหมอ่ะแม่ครับทำไมไม่บอกความจริงพี่ปังคุงเข้าไปล่ะครับว่าแม่น่ะมาแอบดูบ้านพักพี่เขาน่ะโอ้ยแครถฉันบอกไปฉันก็อายนะสิแกบ้าหรือเปล่าโอเคถ้าอย่างนั้นเธอตามฉันเข้ามาด้านในก่อนสิซูซี่ฉันอยากรู้ว่าเธอมาทำไมที่นี่เฮ้ยฉันก็คิดถึงนายนะสิตะบ้องเฮ้ยไม่รู้ตัวอีกคือปังคุงนายจะอยู่นี่อีกนานไหมเนี่ยพาฉันออกไปหน่อยสิเร็วๆเข้าฉันจะอยู่กับเธอได้อีกแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นนะเพราะอีก3 ชั่วโมงถัดไปเนี่ยฉันจะต้องเข้าประชุมแล้วฉันน่ะไม่ห่วงอะไรหรอกซูซี่เฮ้ยฉันน่ะห่วงเธอมากกว่านะเนี่ยเฮ้ยดูสิดูสภาพของเธอตอนนี้สิเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอหนีออกไปจากที่นี่เองอ่ะหนีออกไปแล้วก็ไปรอฉันอยู่ที่บ้านพักเข้าใจไหมเอ๊ะบ้านพักของนายเนี่ยนายอยู่คนเดียวใช่ไหม เอ๊ะเธอนี่พูดแปลกๆฉันก็อยู่คนเดียวนะสิเธอจะให้ฉันอยู่กับใครเหรอซูซี่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกปังคุงเอาละถ้าอย่างนั้นเธอตามฉันออกมาด้านนอกเลยนี่ไปเอาอาวุธเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันตัวในการหนีเข้าใจไหมแล้วห้ามไปยิงใครเข้าล่ะฉันให้ไปป้องกันตัวเท่านั้นนะโอเคฉันสัญญาเอ๊ะประตูมันเปิดไม่ได้นะสิปังคุงมาเปิดให้หน่อยเร็วๆเข้าได้เลยเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งสิซูซี่เฮ้ยเร็วๆเข้าสิปังคุงตำรวจเขาจะมาแล้วนะปังคุงโอเครอฉันแป๊บหนึ่งนะซูซี่เอาล่ะเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้ก็แล้วกันนะรีบหนีไปล่ะเธอน่ะโอเคเลยเฮ้ยแล้วเราจะมีรถกลับไหมล่ะเนี่ยปังคุงกระเป๋าตังค์ฉันก็หายด้วยนะเฮ้ยเธอเนี่ยนะเอาล่ะถ้าเธอได้รถออกไปแล้วใช่ไหมเธอก็ขับรถตรงไปนู่นเลยทางธนาคารฉันจอดรถไว้ที่ข้างธนาคารนะซูซี่ได้เลยปังคุงถ้าอย่างนั้นนายมาทุบช่วยฉันหน่อยเร็วๆเข้าได้แล้วซูซี่เร็วๆเข้าสิโอเคเลยเร็วๆเข้าเดี๋ยวฉันจะคุ้มกันให้เองว้าวขอบคุณมากเลยนะปังคุงแม่ครับเร็วๆเข้าสิครับคุณตำรวจกำลังจะมาแล้วเฮ้ยแป๊บหนึ่งสิแคโรคานก่อนมีตำรวจไหมเนี่ยเฮ้ยตำรวจอยู่ด้านหน้าแอบก่อนนะเฮ้ยตรงพุ่มไม้นี่แหละเฮ้ยแต่จะเห็นไหมเนี่ยจะเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยใครอยู่ตรงพุ่มไม้นั่นน่ะมีคนแอบใช่ไหมออกมาเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยตายแล้วหนีเร็วๆสิยายมีแมวเฮ้ยฉันโดนจับแล้วทุกคนเฮ้ยคุณตำรวจทำไมใจร้ายจังเลยแม่ครับทำไมแม่ไม่แอบดีๆนะครับเนี่ยเฮ้ยใครจะไปแอบดีซะที่ไหนอะหัวแกโผล่ซะขนาดนั้นน่ะเฮ้ยนี่ปังคุงก็ไม่อยู่ซะด้วยสิเราคงต้องหนีกันเองซะแล้วล่ะแคโรเอาล่ะเอ้ยออกมาด้านนี้ดีกว่าแม่ครับพี่ปังคุงจะกลับมาตอนไหนล่ะครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะเข้าประชุมคงจะนานอยู่หรอกเอ๊ะจะไปทางไหนดีล่ะคราวนี้น่ะเฮ้ยรู้สึกว่าตอนนี้จะไม่มีตำรวจสักคนเลยนะเนี่ยว้าวดีจังเลยอะแคโรทางสะดวกซะแล้วสิเอาล่ะออกไปด้านนอกกันดีกว่าเอ๊ะจะมีตำรวจไหมเนี่ยอย่ามีนะอย่ามีนะฉันขอร้องเฮ้ยไหนมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังแคโรแกดูช่วยฉันหน่อยสิเอ้ยนั่นไงตำรวจมาคนนึงเอาเขาไม่สนใจเราเลยนี่นะเอาละถ้าอย่างนั้นก็มาทุบดีกว่าเร็วเข้าเร็วเข้าตู้ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ทุบเลยทุบเลย เอาละนี่เลยกำปั้นกำปั้นทุบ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 แม่เร็วๆเข้าสิครับตำรวจกำลังจะมาแล้วมันเสียงดังมากๆเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยประตูเปิดแล้วแคโรไปกันดีกว่าเราเฮ้ทางด้านหน้าของเราอย่ามีตำรวจนะขอร้องอย่ามีตำรวจเอาราคาออกมาเลยดึบๆเฮ้รู้สึกว่ารถตำรวจเยอะมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าไม่มีตำรวจสักคนเลยเฮ้ยใครยิงฉันเนี่ยเฮ้ยพวกเธอจะหนีไปไหนโอ้โหตำรวจมาแล้วหนีเร็วๆเข้าสิพวกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเรายิงสกัดให้เองเธอหนีไปเลยยายมีแมวว้าวขอบคุณมากเลยนะทุกคนเอาละรีบหนีกันดีกว่าแคโร เพื่อนๆมาช่วยเราแล้วเฮ้ยรถอยู่ด้านหน้ารถอยู่ด้านหน้าจะถึงแล้วนะเนี่ยเฮ้ยจะได้กลับบ้านกันสักทีแม่ครับแต่เราไม่มีตังค์สักบาทเลยนะครับเราจะกลับบ้านกันยังไงโอ้โหไม่ต้องห่วงหรอกเคโรในรถพี่ปังคุงน่าจะมีตังค์อยู่นะเนี่ยอือหือเดี๋ยวสิพวกเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเฮ้ยฉันขอโทษด้วยนะเฮ้ยฉันรีบโอ้โหนี่ชนเรารถคว่ำเลยนะเนี่ยเกือบไปแล้วเฮ้ยผมเนี่ยหัวโขกปกเลยครับแม่นี่ดูสิดูหัวผมสิบวมเชงเลยโอ้ยเฮียโรเอาไว้ค่อยกลับไปรักษาที่บ้านก็แล้วกันนะนี่ขอขึ้นรถหนีก่อนก็แล้วกันน่ะเอาเราไปกันดีกว่าเคโรเอ๊ะเดี๋ยวนะทุกคนเลยธนาคารอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยพี่บังคุงบอกว่ารถจอดอยู่ข้างธนาคารใช่ไหมครับใช่แล้วก็กำลังจะไปหานี่ไงเคโรเอ๊ะแล้วธนาคารของเราอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ยขับรถตรงไปเรื่อยๆดีกว่าเอาล่ะรู้สึกว่าสองข้างทางเนี่ยมีแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลยทำไมเขามาทำคุกแถวนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงด้านหน้าของเรานี่ท่าทางธนาคารจะอยู่แถวนี้นะเนี่ยเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแม่เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะขอถอยก่อนก็แล้วกันน่ะแม่จะถอยรถไปไหนล่ะครับเนี่ยดูสิมันจะชนต้นไม้แล้วนะครับเอ๊ะเดี๋ยวสิตำรวจไหมข้างหน้าของเราน่ะเฮ้ยไม่แน่ใจเฮ้ยถอยไม่ได้งั้นเราก็ลงจากรถกันดีกว่าแคโรเอ๊ะขอดูหน่อยก็แล้วกันนะธนาคารอยู่ตรงไหนเนี่ยทุกคนนี่มุมนี้หรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะนั่นใช่รถพี่ปังคุงไหมเนี่ยคันนี้น่ะเฮ้ยแม่ครับระวังด้วยฮอมาอือหือตายแล้วทุกคนเอ้าฉันขึ้นมาด้านบนได้ยังไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยฉันมานั่งข้างบนได้ยังไงเนี่ยสวยแล้วแล้วจะลงไปยังไงล่ะคราวเนี่ยมันสูงด้วยนะครับผมว่าเนี่ยโอ้ยกระโดดลงไปมีหวังคอหักแน่นอนเลยฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแคโรนี่คนขับฉันจะไปยังไงเธอกระโดดลงไปสิยายมีแมวเดี๋ยวเธอก็เจอทางหนีเองกระโดดใช่ไหมอือหือขอกระโดดเหือกเดี๋ยวสิ <laughs> คอหักขาชี้โดเลยเฮ้ยนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้าฉันมาโผล่ที่ไหนล่ะคราวเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวสิเมื่อกี้ยังกระโดดลงจากฮอนี่เอ๊ะแล้วนี่ที่ไหนล่ะเนี่ยแม่มันทำไมดูมืดๆแปลกๆแบบนี้ล่ะครับใช่แล้วอ๋อมันเป็นคลังเก็บอาวุธเหรอเนี่ยเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็เอาอาวุธติดตัวไปก็แล้วกันนะแคโรเอ๊ะเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่ธนาคารก่อนสิรถของพี่ปังคงอยู่ที่ธนาคารนี่เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็กลับไปกันดีกว่านี่ไงขึ้นรถไปกันเลยเอ๊ะแล้วธนาคารอยู่มุมไหนล่ะคราวเนี่ยนี่มันทางรถไฟชัดๆเลยนี่ฉันจะต้องย้อนกลับไปใช่ไหมอ่ะผมก็ว่าอย่างนั้นล่ะครับแม่เอ้ยขับไปกันดีกว่านะครับถ้างั้นน่ะเอ๊ะนั่นตกใจหมดเลยรถของเพื่อนๆเรานั่นเองอ่ะเอาละรีบขับไปอือหือขึ้นโอ้โหลำบากมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเราจะต้องกลับไปที่ธนาคารซะแล้วเอ๊ะมันทางไหนล่ะคราวเนี่ยโอเคมุมนี้นี่เองเอาละตรงไปที่ธนาคารกันดีกว่าแคโรแม่ครับนั่นอะไรเหรอครับทำไมมีรถสีแดงๆอยู่ด้านบนน่ะอ๋อมันเป็นร้านเปลี่ยนสีรถนะสิแคโร เราไม่มีตังค์หรอกนะแค่ตังค์จะกลับบ้านก็ยังไม่มีเลยใครบอกแม่ทำกระเป๋าตังค์หายที่สนามบินล่ะครับเฮ้ยแม่เนี่ยนะโอ้ยจะทำยังไงได้ล่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะธนาคารอยู่ตรงไหนล่ะคราวเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวขอขับรถวนก่อนก็แล้วกันน่ะนี่ไงทำไมเพื่อนๆของเราขับมาด้านนี้ล่ะนี่ท่าทางธนาคารจะอยู่มุมนี้นะเนี่ยโอ้โหรถตำรวจอยู่ด้านหน้าสุดๆซวยแล้วฉันจะไปยังไงกันล่ะคราวเนี่ยเดี๋ยวนะขอแอบก่อนก็แล้วกันนะแคโรเดี๋ยวสิอือหือจอดมุมนี้ก็แล้วกันฮึบโอ้โหชแวบลงมาแล้วเนี่ยครับระวังด้วยนะครับไม่ต้องห่วงแคโรเรามีปืนแล้วเอาละพี่ปังคุงบอกว่าห้ามยิงคนนะครับแม่โอเคฉันไม่ได้จะยิงซะหน่อยแคโรแค่ขู่เท่านั้นเองน่ะขู่ก็ผิดกฎหมายนะครับแม่เฮ้ยแคโรแกจะให้ฉันทำยังไงอะเอ๊ะใครมาเปิดประตูตรงนี้ไว้มีที่หนีไหมเนี่ยเฮ้ยมีที่ทะลุไหมอะขอดูหน่อยสิเอาสุดๆซวยแล้วไม่มีทางออกเฮ้ยออกไปกันดีกว่าแคโรตายแล้วครับแม่ตำรวจเต็มไปหมดเลยด้านนอกอะซวยแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะแคโรเอาละออกไปได้ไหมเนี่ยอือหือนี่มีการจับทะลุประตูได้ด้วย <laughs> ตำรวจโหดมากอือหือเอาละหนีกันต่อดีกว่าแคโรนี่ฉันโดนจับมาอีกแล้วเหรอเนี่ยทุกคนเฮ้ยปังคุงอยู่ที่ไหนอ่ะนายทำไมยังไม่กลับมาอีกเนี่ยเฮ้ยแล้วเราจะหนีกันได้ไหมเนี่ยเอาเราไปกันดีกว่าเฮ้ยหนีเร็วๆสิยายมีแมวตำรวจเต็มไปหมดเลยนั่นๆเธอจะไปไหนอะยายมีแมวเฮ้ยหนีนะสิถามได้ <laughs> ตำรวจนี่ถามไม่รู้เรื่องเลยเอาเรามาทางนี้อือหือต่อยต่อยดีกว่าแคโรได้เวลาต่อยของเราแล้วนี่ไงนี่ไงเปิดเร็วๆเข้าสิตำรวจกำลังจะมาแล้วครับแม่เร็วๆเข้าเร็วๆสิยายมีแมวอือหือหนีเร็วๆเข้าสิทุกคนตามฉันมาทางนี้เลยยายมีแมวเร็วๆเข้าเดี๋ยวฉันขอนั่งแป๊บนึงนะเหนื่อย <laughs> อะไรของนายเนี่ยเอาละหนีดีกว่าทุกคนเร็วๆเข้าสิเฮ้ยตำรวจอยู่ด้านหน้าเฮ้ยสวยไหมล่ะพวกเราหนีเร็วๆเข้าสิทุกคนพวกนายจะหนีไปไหนมานี่เดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยฉันจะหนีนะสิ <laughs> อย่ามาจับฉันขอร้องเฮ้ยตายแล้วตำรวจมามานี่เดี๋ยวนี้ยายมีแมวเฮ้ยไม่มีทางสลอกฉันจะหนี <laughs> โอ้ยชนต้นไม้เฮ้ยปังคุงช่วยฉันด้วยอือหือโดนจับแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยแย่จังเลยแม่ครับพี่ปังคุงกลับมาแล้วนี่ครับใช่แล้วแคโรรีบไปหาพี่ปังคุงดีกว่าเราจะได้หนีออกไปจากที่นี่สักทีเฮ้ยปังคุงนี่ซูซี่เธอยังไม่หนีออกไปจากที่นี่อีกแล้วเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็เอาคีย์การ์ดจากฉันแล้วก็หนีออกไปได้แล้วอย่าลืมนะไปรอฉันอยู่ที่ห้องล่ะโอเคได้เลยปังคุงเอาละหนีกันดีกว่าแคโรเร็วๆเข้านะครับแม่เดี๋ยวตำรวจมาโอเคเลยเฮ้ยแม่ครับเดี๋ยวหน้าของเรามีฮอนี่เฮ้ยไม่เอาหรอกแคโรแกดูสิตำรวจน่ะคุมเต็มอยู่เลยเอาละรีบหนีกันดีกว่าก่อนที่ตำรวจจะตามเรามานะเนี่ยเอาละขึ้นมาด้านบนเลยแล้วก็แชวบเอือกเดี๋ยวสิ <laughs> เฮ้ยนี่ฉันกองตูดตายเลยนะเนี่ยโอ้โหตายแล้วตูดเคล็ดทุกคนเอาละรีบหนีกันดีกว่าเฮ้ยรถอยู่ที่ไหนรถอยู่ที่ไหนตำรวจอย่ามานะตอนนี้นะแชวบมีไหมไม่มีนะคะเอาล่ะรถของเราอยู่ด้านหน้านี่เองแม่เร็วๆเข้านะครับเดี๋ยวคุณตำรวจเขาจะมาโอเคเลยเราได้รถเรียบร้อยแล้วเคโรวู้ฮู้ไปกันดีกว่าลูกกลับบ้านกันดีกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเอ๊ะเดี๋ยวสิแม่มีความคิดดีๆแล้วนะเคโรอะไรเหรอครับแม่ก็เราไม่มีตังค์สักบาทนี่ไปขอเอาตังค์ธนาคารนิดๆหน่อยๆเขาคงไม่ว่าหรอกมั้งแม่ครับทำแบบนั้นมันไม่ดีนะครับโอ้โหก็เวลาที่เรากลับไปถึงบ้านน่ะเราก็ค่อยฝากตังค์เข้าธนาคารก็ได้นี่ลูกเอ๊ะแบบนั้นก็ได้เหรอครับแม่ได้สิเคโรได้โอ้ยเฉพาะในเกมนะคะน้องๆ <laughs> ในชีวิตจริงเนี่ยอย่าไปใช้เด็ดขาดเลยอ่ะเอาละนี่ธนาคารของเราอยู่ด้านหน้านี่เองโอเคชวบลงมาแล้ววิ่งไปหาธนาคารกันดีกว่าแคโรดื้อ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 ธนาคารของเราอยู่ด้านหน้านี่เองนะคะเอาละมีตำรวจไหมเนี่ยขอดูหน่อยก็แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในธนาคารก็แล้วกันน่ะดูซ้ายดูขวาด้วยก็แล้วกันเอาละเฮ้ยคีย์การ์ดของฉันเฮ้ยทำไมมันยังไม่เปิดแล้วเนี่ยตายแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ยายมีแมวเธอมีคีย์การ์ดด้วยเหรอใช่แล้วฉันมีนะสิงั้นพวกฉันขอเข้าไปด้วยนะโอเคเลยทุกคนเอาละเฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้แล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะรอก่อนเฮ้ยรอคีย์การ์ดของฉันก่อนก็แล้วกันอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวฉันดูตำรวจให้โอเคเลยเอาละเราเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในของเราดื้อดื้อลงมาด้านล่างก่อนเลยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วสิแม่ครับแสงเลเซอร์เต็มไปหมดเลย เราห้ามโดนเด็ดขาดเดี๋ยวนะชแวบคานก่อนดืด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 เร็วๆเข้าสิพวกเธอเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ยนี่ฉันจะโดนแสงเลเซอร์ตายอยู่แล้วนะเนี่ยโอ้โหดูด้านในสิถุงเงินเต็มไปหมดเลยอะเคโรแม่ดูตังของแม่สิครับมันขึ้นมาจะถึง 1,000 เหรียญแล้วนะครับโอเคมันได้ 1,000 เหรียญแล้วนี่นาเอาละเพื่อนๆฉันออกไปก่อนนะถ้างั้นน่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันจะอยู่ในนี้เองโอเคถ้าอย่างนั้นฉันไปแล้วนะเพื่อนๆเอาละชแวบลงมาด้านล่างเลยคานดีกว่าเอ๊ะไหนนายบอกจะอยู่ในนี้ไงเฮ้ยฉันอยู่ต่อนะตำรวจมาฉันก็ตายนะสิฉันลืมโอ้โห <laughs> มีลืมแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยหนีกันดีกว่าเอ๊ะรถของพี่ปังคุงอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยตายแล้วตำรวจมาหนีกันดีกว่ามาด้านนี้ดีกว่าเอ๊ะงั้นก็หารถไม่เจอขอขึ้นฮอหน่อยก็แล้วกันนะทุกคนนี่ยายมีแมวเธอจะไปที่ไหนล่ะเนี่ยเอาล่ะคือฉันขอกลับไปที่คุกก็แล้วกันนะเฮ้เธอจะกลับไปทำไมอ่ะหนีออกมาได้แล้วนี่นะใช่แล้วครับแม่ก็มันหารถไม่เจอนี่นะเคโรเฮ้ย2 นาทีต่อมา ปังคุงเอ๊ะเดี๋ยวสิซูซี่เธอหนีออกไปแล้วนี่แล้วกลับมาได้ยังไงอ่ะก็ฉันหารถนายไม่เจอนะสิเฮ้ยยายตองเอ้ยแล้วนี่จะออกไปยังไงล่ะคราวเนี้ยก็คงจะต้องให้นายช่วยอีกนั่นแหละพี่ปังคุงครับแม่ไปขโมยตังธนาคารมาครับพี่ปังคุงเฮ้ยซูซี่เธอเนี่ยหาเรื่องอีกแล้วนะก็มันไม่มีตังกลับบ้านนี่เอาล่ะถ้าอย่างนั้นตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวฉันจะพาเธอน่ะเอาตังไปคืนธนาคาร แล้วเดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอที่ห้องเองเร็วๆเข้าตามมาเดี๋ยวนี้เลยนะยายบ้องโอเคเลยเฮ้ยแคโรแกไม่น่าบอกพี่บังคุงเลยไม่บอกไม่ได้หรอครับแม่มันเป็นสิ่งไม่ดีบอกพี่บังคุงอ่ะดีแล้วมีแฟนไปถึงตำรวจแต่ตัวเองน่ะทำตัวเป็นหัวขโมยไม่ดีเลยนะครับเฮ้ยแคโรแกนี่ <laughs> พูดนิดพูดหน่อยเจ็บจี๊ดเลยนะฉันเนี่ยเอาละโอเคโอเคเอาไปคืนก็เอาไปคืนเฮ้ยกว่าจะขโมยตังออกมาได้เหนื่อยแทบตายเลยเกือบแลกด้วยชีวิตนะเนี่ยเอาเร็วๆเข้าสิซูซี่วิ่งตามฉันมาสิโอ้ยฉันไม่ได้วิ่งขายาวเหมือนผู้ชายนี่นะเฮ้ยรอกันหน่อยสิเอ๊ะนี่อย่าบอกนะว่าฉันจะต้องกระโดดลงไปอีกเนี่ยเฮ้ยกระดูกตูดฉันมันยังไม่เข้าที่เลยนะทุกคน <laughs> นี่เดี๋ยวสิปังคุงกระโดดลงมาเร็วๆเข้าเหือกเดี๋ยวนะทุกคนตูดฉัน <laughs> นี่มันช้ำในช้ำหนองแล้วนะเนี่ยตายแล้วกลับไปรอบนี้ฉันคงจะต้องไปหาหมอแน่นอนเลยทุกคนเฮ้ยเอาละหนีต่อกันดีกว่าเฮ้ยอุตส่าห์ออกมาได้รอบนึงแล้วฉันก็ยังไม่มีปัญญากลับบ้านนะเนี่ยเอ๊ะรถอยู่ตรงนี้แล้วตำรวจอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยเร็วๆเข้าสิซูซี่เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นเข้าหรอกโอเคเลยเอาละถ้างั้นก็ขึ้นรถกันดีกว่าเร็วๆเข้าเฮ้พวกเธอฉันไปด้วยสิโอ้โหขอโทษด้วยนะเพื่อนๆเฮ้ยซูซี่เธอเนี่ยนะชอบก่อแต่เรื่องจริงๆเลยอ่ะเอาละถ้าอย่างนั้นก็ขับตรงไปที่ธนาคารแล้วก็เอาตังค์ไปคืนได้แล้วเฮ้ยคืนจริงๆเหรอคืนสิเฮ้ยมีแฟนเป็นตำรวจจะไม่คืนหรือยังไงอ่ะถ้าอย่างนั้นก็จอดรถเดี๋ยวนี้เลยคุยกับฉันก่อนค่อยเอาตังค์ไปคืนก็แล้วกันน่ะเร็วๆเข้าเนี่ยจอดตรงนี้เลยโอเค นายจะเทศนาฉันใช่ไหมอ่ะเฮ้ยนายไม่ใช่พระซะหน่อยนะปังคุงอย่าเทศเยอะก็แล้วกันน่ะเดี๋ยวมันจะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเอานะซูซี่โอ้โหฉันขอโทษฉันแค่ล้อเล่นเท่านั้นเองน่ะนายอย่าดุนักสิไม่ดุเธอไม่ได้หรอกนะซูซี่เธอก็ดูสภาพเธอตอนนี้สิเห็นไหมเนี่ยฉันเหมือนลูกหมาตกน้ำเหรอใครบอกมันแย่กว่านั้นอีกนะแล้วถ้าแม่มาเห็นเธอในสภาพแบบนี้น่ะเขาจะว่ายังไงอ่ะฉันน่ะพยายามประคับประคองความรักของพวกเราอยู่นะซูซี่เธออย่าทำให้มันพังสินี่จะคิดจะทำอะไรน่ะบอกฉันด้วยไม่ใช่อยากทำอะไรก็ทำเธอน่ะโตแล้วนะซูซี่อย่าทำให้ฉันน่ะต้องลำบากใจสิโอเคค่ะ รู้แล้วนะฉันขอโทษก็แล้วกันน่ะฉันสัญญานะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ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 อย่างงอนฉันเลยนะนะปังคุงนะ เฮ้ยเธอเนี่ยนะ ฉันจะพูดยังไงกับเธอดีละคราวนี้น่ะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็สัญญากับฉันก็แล้วกันน่ะว่าจะฟังที่ฉันพูดแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยครับรับทราบแล้วครับเฮ้ยพูดยังกับฉันเป็นลูกน้องแน่ เฮ้ยนายหายโกรธฉันหรือยังเนี่ยหายหรือยังหายยังหายยังไม่หายฉันจุ๊บนะหายยังหายยังเฮ้ยเธอเนี่ยนะ ขี้อ้อนจังเลย อย่ามานอกเรื่องก็แล้วกันน่ะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก็ตามฉันกลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวสิ เอาตังไปคืนธนาคารก่อนก็แล้วกันนะ มาได้แล้วเร็วๆเข้า โอเคครับ เอาล่ะตอนนี้เราตังไปคืนธนาคารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอที่ห้องเองนะซูซี่ เธอก็ไปรอฉันที่ห้องก็แล้วกันน่ะ เพราะฉันต้องกลับมาเคลียร์เอกสารอีกเยอะแยะเลย แล้วฉันจะรีบกลับไปหานะซูซี่ นี่นายจะให้ฉันนอนห้องนายเหรอ ก็ถ้าไม่นอนห้องฉัน แล้วเธอจะไปนอนที่ไหนล่ะ ว้าว ฉันได้นอนบ้านนายเหรอเนี่ย ฮะ เธอนี่ก็พูดแปลกซูซี่ ไม่ไปนอนบ้านฉัน แล้วเธอจะไปนอนที่ไหนเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ว้าว ดีจังเลยแคโรอู้หู คราวเนี้ยแม่จะได้รู้สักทีใช่ไหมครับ ว่าพี่ปังคุงเขาไม่ได้มีคนอื่น โอ้โหใช่แล้วแคโรเอ๊ะ เดี๋ยวสิ เมื่อกี้ได้ยินคุยอะไรกันอ่ะ คนอื่นคนอื่น ฉันได้ยินนะบอกมาเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกอย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวความแตกแคโรเอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วย และก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ชอบวิดีโอซีรีส์วุ่นนักรักซะเลยของพี่นุ้ย จนทำให้วิดีโอซีรีส์วุ่นนักรักซะเลยตอน 3 ของเราเนี่ย วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยติดชาร์ตอันดับต้นๆของเมืองไทยเลย ขอบคุณมากเลยนะคะน้องๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ทุกอย่างเลยพี่นุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปของพี่นุ้ยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วย เวลาที่พี่นุ้ยลงคลิปใหม่ๆเนี่ย น้องๆก็จะได้ดูก่อนใครเป็นคนแรกยังไงกันล่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า